เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 28 ตอน สุดสะพรึงกับมนุษย์งู เจ้าอสรพิษผีเพ่งมองเขาด้วยความแค้นเคือง เมื่อรู้ว่าไม่สามารถที่จะบังคับอรัญธรรมให้ถอดตะกรุดเขี้ยวพังพรออกจากคอได้ มันจึงข่มขวัญในลักษณะน่าเกลียดน่ากลัว ร่างที่ลำตัวเป็นงู แต่ส่วนหัวเป็นคน ยืดสูงขึ้นจนเกือบติดกับเพดานถ้ำ จากนั้นก็พุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว อรัญธรรมไม่กล้าที่จะลืมตา นอกจากหลับตานิ่ง เขาพยายามรวบรวมสติให้ตั้งมั่น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้รอดพ้นจากเงื้อมมือจากเจ้าปีศาจร้าย เสียงขู่ฟ่อดังอึงอวนรอบๆตัว ตามด้วยเสียงพายุพัดฮือเข้ามาอย่างรุนแรง รุนร่างจึงสัมผัสถึงความวิปริตของอากาศที่เลวร้าย แต่ชายหนุ่มยังคงตั้งจิตให้เป็นหนึ่ง เพียงแค่มีตะกรุดเขี้ยวพังพรอยู่กับตัว เขาเชื่อว่าสามารถคุ้มครองให้รอดพ้นจากความตายได้ ทิศธรรมคิดว่าแน่นักหรือไง ข้าไม่ปล่อยชีวิตเจ้าเอาไว้แน่ ไอ้ผู้ชายเลว ข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน บริวารของข้าได้ล้อมรอบเอาไว้ขนาดนี้ เสียงดังจากนางงูผีลั่นจนแสบแก้วหู อรัญธรรมได้ยิน แต่ใช้ความสงบนิ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เขาข่มจิตไม่ให้กลัว หากว่าบุญยังมีอยู่ เขาคงรอดพ้นจากความตายในครั้งนี้ อิทังบุญญะพลัง อานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ ขอส่วนบุญนี้จงแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอให้อโหสิกรรมแก่กัน ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยิน ข้าไม่ขออโหสิกรรมให้เจ้าดอก หากไม่หยุด ข้าจะสั่งให้บริวารของข้าฝังคมเขี้ยวลงที่หัวของเจ้า ขวัญปีศาจงูกรีดเสียงโหยหวน ห้ามไม่ให้อรัญธรรมสวดแผ่เมตตาให้แก่ตน ชายหนุ่มรับรู้ว่าปีศาจตนนี้มีความแค้นมหาศาล ยากที่จะลบล้างออกไปจากใจได้ เขานิ่งอีกครั้งและปลงต่อชะตาชีวิตว่าจะอยู่หรือไม่ก็มีค่าเท่ากัน เพราะทุกอนูพื้นที่เต็มไปด้วยงูพิษ ถ้าเขาขยับเท้าออกไปแค่เพียงนิดเดียว มันพร้อมที่จะฉกฝังคมเขี้ยวลงไปตามร่างกาย และเขาก็จะตายด้วยความทุกข์ทรมาน ทิศธรรมพยายามที่จะทำใจให้สงบสุข แล้วหลับตานิ่ง มือทั้งสองข้างวางซ้อนทับกัน ร่างใหญ่ยืดตรง แล้วทำจิตให้เป็นหนึ่ง โดยไม่สะทกสะท้านต่อเสียงคุกคามเอาชีวิต ทางด้านคณะผู้ติดตามได้บุกป่าฝ่าดงเข้ามาลึกเรื่อยๆ แม้ว่าหนทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทว่าไม่มีใครท้อ เพราะมีความเชื่อมั่นว่าอารันธรรมยังไม่เสียชีวิต โดยเฉพาะทิพรดาทุกย่างก้าวที่เหยียบลงพื้นป่าอันรกชันนั้น หญิงสาวได้แต่สวดมนต์อ้อนวอน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคนรักให้ปลอดภัย เจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลที่อยู่ณบริเวณขุนเขาแห่งนี้ ขอให้ช่วยคุ้มครองอรัญธรรมให้เขาปลอดภัยด้วยเถิด อย่าได้เกิดอันตรายใดๆ แก่เขาเลย หากว่าจะมีการเสียชีวิต ก็ขอให้เอาลูกไปแทนเขาด้วยเถิด หญิงสาวพนมมือขึ้น ส่วนปลายจรดลงที่หน้าผาก ดวงตาทั้งสองข้างเผยอลืมขึ้น หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน เธอก็นั่งสมาธิ แต่แค่เพียงชั่วครู่ ข้างๆกัน อังคณามองด้วยความเวทนา เธอรู้สึกซาบซึ้งต่อความรักที่ทิพรดามีให้แก่อรัญธรรม ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามขวางหน้าแค่ไหน แต่ก็ไม่อาจต้านต่อพลังแห่งความรักไปได้ หลังจากที่เคยคิดอิจฉาและริษยา เธอก็ได้เปลี่ยนไป เพราะรู้ดีว่าตัวของเธอนั้นคงรักอรัญธรรมไม่ได้เท่าทิพรดา ที่ผ่านมาเป็นแค่เพียงความรู้สึกพึงพอใจเท่านั้น โดยชอบที่เขาหล่อ รวย เท่ ซึ่งเป็นรักที่ฉาบฉวย ไร้ความจริงใจให้แก่กันเท่านั้น ในเวลาที่ไม่มีหนทาง เราก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยกันทั้งนั้น ฉันก็เหมือนคุณนั่นแหละ ขอให้คุณอารันปลอดภัย ขอบใจมากนะอังคณา ฉันไม่สบายใจเลย ที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับคุณอารันอีกหรือเปล่า เคว้งยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกนะ หญิงสาวรู้สึกเศร้า จนสิ้นเรี่ยวแรง ใบหน้าสวยบัดนี้ซีดเซียวเหงื่อเม็ดเล็กๆได้ผุดออกมาจากไหล่ผมจนชุ่มเธอรีบยกหลังมือปาดออกจนหมดสิ้นอังคณาใจหายและเศร้าไปด้วยเช่นกันเวลานี้เธอทำอะไรได้ไม่มากนักนอกจากคำปลอบใจให้ทิพรดาคลายจากความเศร้าเท่านั้นแม้รู้ว่าช่วยอะไรไม่ได้มากนักแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยมือเรียวสวยวางทับลงบนหลังมือขาวโดยเร็วรอยยิ้มแห่งมิตรภาพก็ได้เกิดขึ้นคนดีอย่างคุณอารันคงไม่เป็นอะไรนักหรอกค่ะเขาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่การที่หลงอยู่ในป่าเป็นเวลานานๆอย่างนี้มันคงไม่ดีหรอกนะอันตรายมีอยู่รอบด้านฉันพยายามคิดไปในแง่ทางที่ดีแต่ก็ยากที่จะทำใจได้ทิพรดาน้ำตาไหลออกมาจนได้และมีเสียงสะอื้นเบาๆอังคณาได้แต่บีบมือนุ่มเอาไว้และเตือนให้รู้ว่ายังมีเธออยู่เคียงข้างขณะเดียวกันบรรเจิดพาร่างผอมแห้งเดินหลังค่อมๆเข้ามาหาเขาชะงักงันเท้าทั้งสองตรึงอยู่กับที่เมื่อเห็นทิพรดากำลังเศร้าเขารู้ว่าคงไม่พ้นเรื่องของอรัญธรรมและเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรนอกจากขอเป็นผู้ติดตามที่ดีคุณทิพย์ครับพานทองบอกว่าเดินทางต่อไปได้แล้วครับรู้หรือว่าเราตามมาถูกทางหญิงสาวค่อยๆหยัดกายแล้วลุกขึ้นแม้ว่าจะเมื่อยล้าแต่ก็ฝืนความรู้สึกตัวเองเอาไว้จนได้ในเมื่อยังมีกำลังวังชาที่จะก้าวต่อไปก็ไม่ควรแสดงความอ่อนแอให้ผู้อื่นเห็นผมรู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วครับคุณทิพย์คุณอังเสียงห้าวใหญ่ดังขึ้นทุกคนมองไปด้านหลังพรานทองผู้มีเคราลกทั่วใบหน้าสี่เหลี่ยมเขายืนนิ่งบนบ่าสะพายปืนยาวเอาไว้โดยที่เข็มขัดหนังเส้นโตมีซองบรรจุมีดสั้นที่ทำจากเหล็กกล้าชั้นดีพรานทองมั่นใจอย่างนั้นทิพย์ก็อุ่นใจค่ะขอให้เป็นจริงอย่างที่พวกเราคาดคิดด้วยเธอนะทิพรดาหันไปมองด้านหน้าที่เต็มไปด้วยทิวเขาและป่าอันรกครึ้มต้นไม้ใหญ่ต่างเบียดเสียดกันเพื่อที่จะให้ยอดได้สัมผัสกับดวงอาทิตย์ให้มากที่สุดส่วนที่เป็นลำต้นจึงยืดสูงขึ้นไปจนน่ากลัวและที่เบื้องล่างเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกันจนหนาเมื่อฝนตกใส่ใบไม้จึงผุกร่อนส่งกลิ่นเหม็นจากการหมักหมมและกลายเป็นแก๊สบางชนิดบนภูเขาโน่นผมส่องกล้องทางไกลดูก็เห็นว่าเป็นปากถ้ำบางทีคุณอารันอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้นะครับพรานทองยังคงกล่าวต่อไปพลางมองเสี้ยวหน้าขาวใสบัดนี้มีสีชมพูระเรื่อขึ้นมาเพราะกลำแดดเช่นเดียวกับอังคณาดวงตาเป็นประกายจัดจ้า มีความมุ่งหวังว่าจะได้เจอคนที่ตามหา จึงได้แต่ภาวนาให้ชายหนุ่มปลอดภัย เบื้องหลังของเธอ อรุณ ผู้ใหญ่บุญเลิศ ป่าไม้ทั้งสอง และลูกน้องของบรรเจิด ต่างเดินเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่ เราคงลำบากกันหน่อยนะครับ เพราะป่ารก น้ำก็หนามาก ระวังตัวด้วยครับ ผมจะถางเป็นช่องทางให้ พวกคุณจะได้เดินกันโดยสะดวก เราต้องช่วยกันนะพรานทอง ฉันก็มีมีดเหมือนกันนะ ทิพรดาดึงมีดปลายแหลมที่มีขนาดเหมาะมือออกมาจากซองที่เหน็บเอาไว้ข้างเอว แล้วกระชับเอาไว้ให้มั่น อังคณาเห็นดังนั้น เธอไม่รอช้าที่จะคว้าด้ามมีดของตัวเองขึ้นมาด้วยเช่นกัน สองสาวอาศัยความคมของมันกำจัดต้นไม้และหนามให้ออกพ้นจากทางเดิน การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก กว่าจะแทรกตัวไปทีละก้าวมักจะพบกับอุปสรรคต่างๆนานา ไม่เพียงแต่ต้นไม้เท่านั้น เถาวัลย์หรือหนาม รวมทั้งสัตว์มีพิษต่างๆ ก็กรูมาจากที่ซ่อน หลังจากเหยียบย่างลงไป บนใบไม้ผุเน่า ครั้งหนึ่งอังคณากรีดร้องออกมาสุดเสียง เมื่อตะขาบสีดำตัวใหญ่ ขนาด2 คืบกำลังไต่ขึ้นมาบนหลังรองเท้า พ่อช่วยอังด้วย ตะขาบยับ หญิงสาวสลัดเท้าเร่าๆ ผู้ใหญ่บุญเลิศกระโจนพรวดเดียวมาถึงตัว เมื่อเห็นเจ้าตัวหน้าขยะแขยงกำลังไต่ขึ้นไป บนขาของลูกสาว เขาไม่รอช้า จึงเอากิ่งไม้เขี่ยออกโดยเร็ว แล้วกระทืบฟาดเต็มแรง ตะขาบจึงแหลกเหลว ไม่มีชิ้นดี อังคณาได้แต่ยืนหน้าซีด เพราะยังไม่หายจากอาการตกใจ ระวังด้วย ป่าแถบนี้ สัตว์มีพิษมันเยอะนะ อังกลัวมากเลยจ้าพ่อ ถ้ามันกัด อังคงไม่รอด อย่าพูดอย่างนั้นนะ ก่อนจะเดินต้องเอาไม้เคาะลงไปที่พื้นก่อน หากว่ามีสัตว์ร้ายซ่อนตัวอยู่ มันจะวิ่งออกมาเอง มือกับตาจะต้องไวพอๆกัน จ้ะพ่อ อังจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้จ้ะ หญิงสาวรับคำบิดาด้วยเสียงที่ยังคงสั่นพร่าด้วยความกลัว ต่อเจ้าสัตว์มีพิษตัวร้าย ดวงตาคู่งาม มองไปทางด้านหลังด้วยความขยะแขยง ก่อนจะเร่งฝีเท้าเดินไปด้วยความระมัดระวัง เช่นเดียวกับอรุณ ผู้อาวุโสที่สุด เขายื่นเท้าสั่นระริกไปข้างหน้า เพราะความเหนื่อยล้า และรู้ตัวว่าเหนื่อยมาก จนต้องหายใจทางปาก พร้อมกับควักยาดมออกมารอใต้จมูกบ่อยๆ ภายในลำคอหนืดไปด้วยน้ำลายเหนียวข้น ซึ่งยากต่อการที่จะกลืนลงไป ไหวไหมครับไม่งั้นพักสักครู่ก็ได้นะครับป่าไม้สุชาติเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงหลังจากสังเกตเห็นลักษณะการเดินของชายสูงวัยว่าค่อนข้างเป๋แต่ผู้ที่รักลูกยิ่งกว่าตัวเองได้เอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่ชื้นไปด้วยเหงื่อความมุ่งมั่นปรากฏในดวงตาคู่นั้นและบ่งบอกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวง อย่าให้ผมเป็นตัวถ่วงเลยครับผมยังไหวไม่ต้องห่วงนะครับคุณอรุณไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอกครับผมกลัวว่าคุณจะล้มลงไปเสียก่อนต้องออมกำลังเอาไว้เพื่อคุณอาลันพักก่อนเถอะครับคุณสุชาติผมยังไหวไม่ต้องห่วงดูแลคนอื่นก่อนเถอะโอ้อะไรนั่น เขาอุทานด้วยความตกใจเมื่อเห็นว่ามีร่างของคนกลุ่มหนึ่งกระโจนลงมาจากกิ่งไม้แล้วยืนขวางทุกคนต่างตกใจต่อมนุษย์แปลกหน้าซึ่งแต่ละคนมีเรือนร่างกำยำล่ำหนาแต่ไม่สูงนักผิวเนื้อค่อนข้างดำสวมใส่แค่เพียงหนังงูคาดปิดอวัยวะพึงสงวนเอาไว้เท่านั้นผมของพวกเขาฟูจนเป็นกระเซิงดวงตาแข็งกระด้างตามใบหน้าและเนื้อตัวเต็มไปด้วยเนื้องอกคล้ายกับเกล็ดงูพวกมันต่างจ้องมองด้วยความประสงค์ร้ายป่าไม้วัดได้ปราดเข้าไปดึงแขนผู้หญิงทั้งสองให้มาอยู่ตรงกลางทั้งทิพรดาและอังคณากลัวจนแทบตั้งสติเอาไว้ไม่อยู่ คุณทิพย์คุณอังระวังตัวด้วยครับอ้าตายแล้วนี่มันตัวอะไรนะ อยู่นิ่งๆนะครับคุณอัง อังคณาอุทานด้วยความตกใจสุดขีด เราต้องอยู่นิ่งๆนะอย่าแสดงอาการกลัวมันจะโจมตีเราเร็วขึ้นนั่นไอ้คนที่ดูเหมือนหัวหน้ากระโจนมาแล้วพรานทองระวังนะคะทิพรดาร้องลั่นเมื่อเห็นร่างร่ำหนากระโจนตัวลอยเข้าใส่พรานทองที่อยู่ทางด้านหน้าแต่ก็ไม่อาจทำอะไรเขาได้เพราะพรานทองหลบฉากออกมาทันพร้อมกับตวัดปลายมีดชนิดพิเศษขึ้นมาซึ่งด้ามทำด้วยกระดูกพังพรเขาเงื้อมีดขึ้นสูงอีกครั้งเมื่อผู้ชายประหลาดพุ่งอาวุธแหลมเข้าใส่เป้าหมายก็คือช่วงท้องของเขานั่นเองเฮ้ยไอ้บ้าหลีกไป แต่มันไม่ถอยยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้พรรคพวกของมันเข้ามาโอบล้อมทุกคนเอาไว้ป่าไม้วัยกลางคนทั้งสองยกปืนขึ้นหากว่าไม่ฟังคงจะต้องใช้มาตรการขั้นรุนแรงอรุณผู้ที่อายุมากที่สุดเกิดอาการเข่าอ่อนแล้วทรุดลงไปอาชันจึงรีบช้อนตัวเขาขึ้นมาแล้วประคองเอาไว้โดยมีลูกน้องทั้งสองของบรรเจิดประกบเอาไว้เช่นกันอย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นเจ็บตัวแน่เรามาดีไม่คิดร้ายต่อใคร พรานทองประกาศให้พวกมนุษย์ประหลาดได้รับรู้แต่ดูเหมือนว่าพวกมันฟังไม่ออกเสียด้วยซ้ำ ตั้งท่าจะทำร้ายด้วยอาการกระหายเลือดผมว่าพวกมันต้องการทำร้ายเราครับเอายังไงดีล่ะเนี่ยเสียงตะโกนถามจากป่าไม้สุชาติที่กำลังเล็งปืนไปที่แขนดำมะเมื่อมของชายผู้หนึ่งบัดนี้อ้าปากกว้างจนเห็นฟันแหลมคมสุดแสนสยดสยองยิงในส่วนที่ไม่ทำให้พวกเขาเสียชีวิตระวังตัวพวกมันโจมตีแล้วสิ้นคำพรานทองประสาทสัมผัสของทุกคนได้ตื่นตัวขึ้นมาเมื่อร่างของมนุษย์กลางคนดีดตัวเข้าใส่เสียงปืนดังประสานกันเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นเปล่าไม่ใช่เสียงของคนเถื่อนแต่เป็นเสียงจากคณะผู้ติดตามหาอรัญธรรมนั่นเองเพราะกระสุนไม่อาจระคายผิวอันหนาของพวกมันได้เลย ร่างล่ำได้คล่อมทับลงมาใครที่ตกเป็นเหยื่อต่างดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวจากอังคณาดังขึ้นเมื่อเห็นลิ้นยาวๆของมนุษย์ร่างดำได้ยื่นออกมาทำท่าจะรัดคอพ่อ ช่วยด้วยจ้าหญิงสาวหวีดร้องออกมาสุดเสียงแล้วเป็นลมไปผู้ใหญ่บุญเลิศเห็นดังนั้นเขาตกใจสุดขีดทำท่าจะเข้าไปช่วยลูกสาวที่กำลังตกเป็นเหยื่อคนประหลาดแต่ก็ต้องชะงักเมื่อพรานทองดันหน้าอกเขาเอาไว้แล้วยกมือพนมขึ้นเขาท่องมนต์เสียงเบาๆตามด้วยปลายมีดที่ขว้างออกไปจนสุดแรงโอ้ยแม่นเหมือนจับวางไอ้คนลิ้นยาวสะดุ้งสุดตัวแล้วคลายลิ้นออกจากลำคอของอังคณาร่างของมันหงายหลังแล้วดิ้นพลัดพรลาดเนื้อตัวส่ายไปมาพวกมันที่เหลือต่างผงะถอยหนีแล้วจ้องมองด้วยสายตาตื่นกลัวก่อนที่จะพุ่งร่างลับหายเข้าไปในป่า ดูนั่นนี่มันอะไรกัน อรุณร้องออกมาด้วยความตื่นกลัวต่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าคนที่ถูกมีดพิเศษของพรานทองปักอยู่กลางหลังแปรสภาพเป็นงูสีดำที่มีขนาดเขื่องลำตัวบิดงอแล้วนอนแน่นิ่งเลือดสีแดงส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเพียงชั่วครู่มันก็เปื่อยยุ่ยเหลือแค่เพียงซากงูที่ตายมานานแล้วทุกคนต่างกรูมาดูด้วยความหวาดกลัวทิพรดาประคองร่างอังคณาให้มานั่งลงบนก้อนหินมันถูกผู้มีอาคมเสกขึ้นมาแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วคุณอรัญธรรมอยู่ในเงื้อมมือของผู้มีฤทธิ์ทางมนตราพรานทองมันทำอย่างนี้มันต้องการอะไรกันแน่ลูกชายผมจะต้องตกอยู่ในอันตรายช่วยด้วยเถอะครับอรุณเข้ามาจับแขนพรานผู้ชำนาญไพรแล้วเขย่าเบาๆจากนั้นก็มองด้วยสายตาวาวอนเสียงถอนใจดังเฮือกได้ตามมาทุกคนที่อยู่ในที่นี้ต่างมองพรานทองอย่างรอคำตอบ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพวกมันเป็นใครกันแน่แล้วจับตัวคุณอรัญธรรมไปทำไมกัน ผมว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับงูแน่ๆเลยครับ เพราะที่หมู่บ้านก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาด ทุกคืนเดือนดับก็จะมีผู้ชายจากต่างถิ่นหายไป เมื่อก่อนคุณอรัญก็ได้ช่วยผมกับลูกน้องเอาไว้ ให้รอดพ้นจากปีศาจงู มันอาจจะโกรธแค้นเขาก็ได้ จึงจับตัวไป เมื่อรู้ว่าพวกเรามาตามคุณอรัญ มันก็เลยมาดักเล่นงานก่อนที่จะถึงตัวนะครับ คนที่ใครๆเคยปรามาสเอาไว้ว่าเป็นคนทึ่มไร้สมอง โง่แต่อวดฉลาด สร้างความอับอายให้แก่ตัวเอง บัดนี้บรรเจิดได้แสดงความคิดเห็นออกมาได้อย่างน่าคิด ผู้ใหญ่บุญเลิศมองด้วยสายตาชื่นชม จากที่เคยรังเกียจเปลี่ยนเป็นยอมรับ ขณะนั้นอังคณารู้สึกตัวขึ้นมา เธอแสดงอาการหวาดกลัว โดยมีทิพรดาคอยปลอบโยนอยู่ใกล้ๆ มันอาจจะเป็นจริง อย่างที่บรรเจิดพูดเอาไว้ก็ได้นะ เราจะต้องเดินหน้าต่อไป เชื่อว่าใกล้ความจริงแล้ว ไหวไหมครับ พรานทองก้มหน้าลงมาถามอังคณาที่กำลังลุกขึ้น แต่ก็ยังคงเกาะแขนทิพรดาเอาไว้ ไหวค่ะ ไม่ต้องห่วง แค่ตกใจนิดหน่อยเท่านั้นเอง ดื่มน้ำไหม ทิพรดาส่งกระติกน้ำให้ทว่าสาวบ้านป่าส่ายหน้าไปมา สายตาที่มองนั้นเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง จู่ๆน้ำตาคลอก่อนจะใช้นิ้วเช็ดออกจนแห้งสนิท บรรเจิดตามเข้ามาคอยดูแลด้วยความเป็นห่วง ผู้ใหญ่บุญเลิศระบายยิ้มออกมาน้อยๆ หากว่าลูกจะลงเอยกับผู้ชายที่เขาเคยรังเกียจ บัดนี้จะไม่ขัดขวาง เพราะเนื้อแท้ของบรรเจิดดีจนเขาคาดไม่ถึง ขอบคุณมากนะคะคุณทิพย์ ฉันไม่หิว ขอบใจมากนะเจิด ฉันเดินเองได้ ไปต่อเถอะค่ะ ในที่สุดคณะติดตามค้นหาอรัญธรรม ได้ฝ่าความรกทึบของป่าไม้มาจนถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ขณะนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดมิดแล้ว เมฆฝนสีดำลอยต่ำลงมา คล้ายกับว่าฝนจะตกในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีค้าวมาก่อน พรานทองมองด้วยสายตาคมกริบ รู้ว่าคงมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น หากว่าพูดออกไปในตอนนี้อาจจะสร้างความหวาดกลัวให้แก่ทุกคน สิ่งที่ทำได้ก็คือ ยกมือขึ้นพนมไหว้ โดยยืนหันหน้าเข้าหากับปากถ้ำเพื่อเป็นการขออนุญาตเข้าไปในที่พัก เราเข้าไปในถ้ำนี้ก่อนเถอะครับ ผมกลัวว่าฝนจะตกหนัก นั่นสินะ ท้องฟ้ามืดอย่างกับกลางคืน ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เข้ามาครับ ถ้ำอะไรเหม็นจัง เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ป่าไม้วัดอุทานด้วยความตกใจ เมื่อก้าวเข้าไปในถ้ำที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นอับ เคล้าด้วยคาวเลือด จนต้องเอามืออุดจมูก แสงจากไฟฉายที่กราดไปตาม มุมต่างๆนั้นได้ชะงักลงเมื่อกระทบกับบางสิ่งบางอย่าง ที่กองเกลื่อนอยู่ตามพื้น สองสาวถึงกับหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจ